สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงบ่ายนะคะ ในช่วงบ่ายวันนี้เราจะมาเรียนรู้วันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ คือวันเด็กนะคะ ในช่วงเช้าเราเรียนเกี่ยวกับวันครูไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองมาดูความสำคัญของวันเด็กบ้างนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เด็กๆรู้หรือไม่คะว่าวันเด็กมีประวัติความเป็นมาอย่างไร ใช่แล้วค่ะ วันเด็กแห่งชาติจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันจันทร์แรกของเดือนตุลาคม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ตามคำเชิญชวนของนาย วี เอ็น กุลกานี ผู้แทนองค์การสหพันธ์เพื่อสวัสดิภาพเด็กระหว่างประเทศแห่งสหประชาชาติ ทำให้วันดังกล่าวเป็นวัน World Children Day เพื่อให้ประชาชนเห็นความสำคัญและความต้องการของเด็ก และเพื่อกระตุ้นให้เด็กตระหนักถึงบทบาทอันสำคัญของตนในประเทศ โดยปลูกฝังให้เด็กมีส่วนร่วมในสังคม เตรียมพร้อมให้ตนเองเป็นกำลังของชาติ ทำให้ทั่วโลกเริ่มจัดงานวันเด็กอย่างเป็นทางการ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานั่นเองค่ะเด็กๆ และในประเทศไทยของเราก็ได้มีการจัดงานวันเด็ก โดยรัฐบาลได้จัดให้มีคณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติขึ้นมา ซึ่งคณะกรรมการทำหน้าที่ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐบาล รัฐวิสาหกิจ และเอกชน โดยกำหนดให้มีการฉลองวันเด็กแห่งชาติ ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคงาน วันเด็กแห่งชาติเคยจัดขึ้นทุกปีในวันจันทร์แรกของเดือนตุลาคม ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหก และในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ไม่สามารถจัดงานวันเด็กได้ทัน จึงได้เริ่มจัดอีกครั้งในปีพศสองพันห้าร้อยแปด โดยเปลี่ยนเป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม เนื่องจากเห็นว่าเป็นช่วงหมดฤดูฝน และเป็นวันหยุดราชการ ดังนั้นวันเด็กแห่งชาติจึงจัดตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมนั่นเองค่ะเด็กๆ จุดประสงค์การจัดงานวันเด็ก เพื่อให้เด็กทั่วประเทศทั้งในระบบโรงเรียนและนอกระบบโรงเรียนได้รู้ถึงความสำคัญของตนเกี่ยวกับสิทธิ หน้าที่ ความรับผิดชอบ ระเบียบวินัยที่มีต่อตนเองและสังคม มีความยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั่นเองค่ะเด็กๆ และคำขวัญวันเด็ก เป็นคำขวัญที่นายกรัฐมนตรีมอบให้เด็กไทย เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติของทุกปี โดยคำขวัญวันเด็กมีขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ในสมัยที่จอมพลแปลกพิบูลสงคราม ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสอง จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ได้มอบคำขวัญวันเด็กให้ จึงได้ถือเป็นธรรมเนียมสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในปีนี้ คำขวัญวันเด็กปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ให้คำขวัญไว้ว่า รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมนั่นเองค่ะเด็กๆ ในวันเด็กยังมีกิจกรรมที่ถูกจัดขึ้น ซึ่งกิจกรรมวันเด็กที่ถูกจัดขึ้นนั้น จะมีความแตกต่างกันไปตามสถานที่และรูปแบบของแต่ละชุมชน รวมถึงสถานที่สำคัญต่างๆ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า มีกิจกรรมอะไรบ้าง ในวันเด็กแห่งชาติ ทำเนียบรัฐบาลจะเปิดให้เด็กๆสามารถเข้าไปเยี่ยมชมห้องทำงานของนายกรัฐมนตรี ณ ตึกไทยคู่ฟ้า รวมถึงมีโอกาสได้นั่งบนเก้าอี้ทำงานจริงของนายกรัฐมนตรีอีกด้วยนะคะ หรืออย่างฐานทัพอากาศ ก็จะมีการจัดแสดงเครื่องบินที่ใช้ในการปฏิบัติการจริง และให้เด็กๆไปร่วมถ่ายรูปกับเครื่องบินได้ด้วยนะคะ แต่กิจกรรมวันเด็กที่เราเห็นได้อยู่ทั่วไปเลย คือการแจกของรางวัล แจกขนม แจกไอศกรีมให้กับเด็กๆ และยังมีการประกวดและการแสดงต่างๆด้วยนะคะ